สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์ครับ มื้อนี้เปิดภาพมากกับแดงจึงคืงครับมีตัวโตงามครับพี่น้อง ครับมื้อนี้กับผ้า FC ทุกคนทุกท่านที่อยากได้งัวไปเลี้ยงครับงัวไปเลี้ยงครับอยากได้งามๆสิครับ ว่า ให้ลูกผสมบามันจังซี่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ผ้ามา คอกไม้ฟาร์มไหมครับ นี่เอาราคาสิเป็นจังได คอกฟาร์มซื้อว่าจังไดตั้งอยู่หม่องใดครับเอาสิพาไล่เบิ่งพาถามเบิ่งราคาเนาะพี่น้องเนาะราคามี ตัวใดถูกตาราคาถูกใจก็ สามารถ โทรมา สอบถามซื้อขาย กันได้ครับตามเบอร์โทรศัพท์ผมขึ้นให้อยู่นี่นะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมไอ้ครับสวัสดีครับ
ครับเปิดโตของไม้ฟาร์มไม้แนะนำซื้อให้พี่น้องฮู้นะครับ
ผมชัยนาฟาร์มครับ อยู่บ้านเมืองสูงตำบลหนองตาดใหญ่อำเภอศรีดา จังหวัดนครราชสีมาครับ เบอร์โทร 0810698996 นะครับ เบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกันครับ Facebook ชัยนาฟาร์มครับผม
นี่คือช่องทางการติดต่อ
ครับ
วันนี้แม่หางูมาปันแจกพี่น้องจากรายการครับวันนี้
มีหลายครับ10กว่ารายการครับผม มีทั้งงัวทองงามๆงัวสาว แล้วก็สาวจัดโปรกับแม่ลูกถึกๆครับผม
ครับพี่น้องเมืองเราเห็นเราอย่างไรเด้อครับ เด้อโทรมานี่ละช่องทางการติดต่อเนาะ
ครับผม
สะดวกทางไหนมาทางนั้นคันสิมาเบิ่งตัวจริงมาคอกมาฟาร์มมาบ้านไหนครับ
มาบ้านเมืองสูงตำบลหนองตาดใหญ่อำเภอศรีดา จังหวัดนครราชสีมาครับผม
ฟาร์มเฮานี่คันว่าพี่น้องซื้อไปนี่เฮารับประกันเพิ่นแบบใดนะครับ
รับประกันตำหนิทุกตำหนิ15 วันครับ
ภายใน15วัน
ครับผม
ทุกตำหนิเนาะ
ทุกตำหนิครับ ประกันทองกับ15มื้อครับ ทุกตำหนิเลยครับ
ราคานี่ต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองได้ครับผม
อ่ะราคาต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
ครับพี่น้องเด้อครับเด้อ FC ทุกคนต่อจากนี้ไปสิพาเบิ่งครับไล่เบิ่งราคา มักตัวใดก็โทรมาต่อเนาะ
ครับได้ครับ
เริ่มจากตัวใดก่อนครับ
ตรงนี้ครับแม่ท้องครับผม
อ่ะพี่น้องมาเบิ่งงัว เบอร์ที่หนึ่งครับของชัยนาฟาร์มครับพี่น้องเปิดคอกไม้ฟาร์มใหม่สุสายตาบนช่อง YouTube อนันต์ทัวร์ เบอร์แรกครับเป็นงัวแม่ม่านแม่ท้องนี่ครับนี่แม่นี่ท้องจักเดือนกับพ่อใดครับ
ตัวนี้ท้อง3 เดือนกว่าครับท้องกับเคอรี่ครับผมเป็นสาวท้องแรกครับ
อ่ะ โอ้สาวท้องแรก
ครับ สูงประมาณ154 55บวกลบ
นี่คือประมาณความสูง
ครับ
สีนี่โอ้งามเนาะตัวนี้เนาะ
แดงงามครับ
สีแดงฉ่ำครับพี่น้องอยากได้สีฉ่ำๆแดงๆสีนะครับ เด้อเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกไปปลูกไว้ในคอกในหน้าบ้านเฮาครับนี่ ราคาเปิดหลายไปไหนครับตัวนี้
ตัวนี้38,000ครับ
38,000นี่ เป็นราคาห้องเนาะ
ครับต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าเดี๋ยวครับ แต่ว่าสะดือเขาสิมีถุงน้ำนิดนึงนะครับนี่ตรงนี้นิดนึงครับผม
อ๋อน้อยๆก็ไม่ใช่ปัญหาเนาะ
ครับน้อยๆครับผม ครับ
ถือว่าให้ลูกได้
ครับบอกก่อนครับผม
เอาราคานี่ส่งให้จังไดครับนี่
ราคานี่อีสานส่งฟรีครับ
โอ้ภาคอีสานส่งฟรีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับถ้าอยู่ไกลๆก็คุยกันได้ครับผม
ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกครับโทรมาครับ หรือสิสั่ง ยกชุดเลยก็ได้เนาะ
ได้ครับมาเหมาฟาร์มก็ได้ครับ
ทีละ หมอฟาร์มก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ได้ราคาถูกๆครับ
เพราะว่าสั่งหลายตัวมันถืออยู่แล้วเนาะ
<laughs> ครับผม
หน้าตาสวยครับหัวโล้นแต่ง ไปหูเลยปากนิดนึง หน้าขาครับเล็บถือว่าใช้ได้ด้วยครับหน้าขามีติดเครื่องดำด้วยพี่น้อง น้ำล่างนี่ยาวด้วยครับหนังตัวนี้นี่ออกจะหนาๆจักหน่อยครับนี่ท้ายนี่ เปิดพอสมควรเนาะครับเนาะ ลามดีลามดี พอแข้งขาเล็บสีนี่โอ้ยผู้มักสีแดงเนาะ
แดงเข้มครับ
ผู้มักสีแดงเด้อครับเด้อนี่บ่ พลาดบ่น่าพลาดนี่สวยนี่อีกหนึ่งตัวครับแนะนำครับพี่น้อง อยากดึงว่าไปเลี้ยงเอาไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับนี่ มันแดงงามบ่มีจุดขาวเลยเนาะ แดงฉ่ำๆตาเลยพี่น้องขอบหูก็ดำเขาลึก นี่นะครับเด้ออยู่ชัยนาฟาร์มครับ ต่อมาครับ เบอร์ที่2
ต่อมาเบอร์2ครับ ตัวนี้ทองที่2ครับทอง4เดือนกับ KF31 ครับผม สูงอยู่ประมาณ153บวกลบครับตัวเนี้ย
ท้อง4 เดือนโอ้ ตัวนี้ ได้อ่างงามเนาะตัวนี้เนาะ
ครับผม
สีแดงพอดีพอดีครับ แดงพอดี บัดนี้เปิดราคาหลายปานใดครับตัวนี้
ตัวนี้34,000ครับผม
ครับเงื่อนไขเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
34,000นะเบิ่งถ่ายจักหน่อยครับบัดนี้ เครื่องสวยครับตัวนี้ ตัวนี้เครื่องหดสวยนะครับดำล่าม พ้นหางพอประมาณ หางเงาดีครับคอตรง เล็บถือว่าโอเคแหละพี่น้อง โคนลึกโลนนี่น่าจะ แต่งเนาะ
แต่งเขาครับผม
โลนแต่ง พี่น้องเด้อครับตัวนี้หนา โพนใหญ่ครับเนี่ยตัวนี้โพนใหญ่ ขั้นพี่น้องได้ไปนี่ไปล่อถ่ากินน้องเลยครับแล้วก็ รุ่นว่าเพิ่นสิเพศใดท่าลูกอ่ะ โอ้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่แล้วก็ มันยกดีครับตัวนี้ยกออกจากยกจักหน่อยเนาะ ถ่ายยก หนอกใหญ่ครับตัวนี้หนอกตั้งเลยครับนี่ ถ่ายยกหนาเชิดดีครับนี่ นี่คือเบอร์ที่2ด้วยครับราคานี้พี่น้องก็ต่อรองได้คือเก่าล่ะครับ ส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสาน
ครับผม
นี่ดีมองนี้เลยครับ <laughs> ดีมองต่อรองได้แล้วก็ส่งให้ฟรี ถ้ามองใดต่อรองได้ส่งให้ฟรีนี่ถือว่าบ่แพงเด้ครับพี่น้องเพราะว่าเขาต่อรองได้ไหม นี่ครับเด้อแล้วก็ส่งให้ฟรีทั่วภาคอีสานนี่ถือว่า คักอยู่ดิ คุณอ่ะโอ้ยงามครับงาม นี่คือเบอร์ที่2ครับ อ่ะต่อมา
อันนี้ครับเบอร์3ครับ
เบอร์ที่3โอ้ตัวนี้ทรงพุ่มๆตัวนี้ บามันมาลึกๆเลยครับตัวนี้ เป็นงวดทองป่ะครับนี่
ตัวนี้เป็นวัวสาวท้องแรกครับท้อง2เดือนกับช็อกโกแลตครับผม
โอ้เด็ด สาวท้องแรกได้สด ได้สดได้สีครับ เขาพุตุปุนี่ขึ้นมาใหม่เกิดใหม่นี่ ข้อหนาครับขาตรง คอตรงเล็บสักน้ำด่างนี่ยาวได้อพี่น้องเด้อยาวอาดหลาดเลย ท้อง2 เดือนท้องแรกโอ้ถ่ายเปิดดีครับ ต้นหางไงเครื่องสวยครับแม่นี่
ครับผมตัวนี้ประกันท้องครับความสูงอยู่143บวกลบครับตัวนี้
สูงอยู่ที่
143บวกลบ
143บวกลบ
ครับราคา
เห็นเนาะ
29,500ครับ
29,500เอา พ่อต่อเอาจันมาผลละตอนนี้เราก็ส่งให้ฟรีอีก
ครับผม
ครับตัวนี้ได้ พ่อแม่มันเท่าว่าส่งผมๆเนาะ
ครับ
นี่ผู้เฒ่ามันเท่ามักนี่ครับหมูไอ้ ขาใหญ่ๆนี่ครับนี่แล้วเปิ้นขาใหญ่ครับมึงแข้งขาแข็งแรงขนาดเลย น้ำล่างครับเอาไปเบิ่งน้ำล่างจังหน่อยเนาะครับนมสวยน้ำล่างนี่อยู่อุดปูด้วยครับเด้อนี่อู้ตัวนี้หนังหลาย บามันหลายเอาราคานี่ก็ต่อรองได้คือเก่า หน้าแดงครับเนาะ หูก็สั้นๆหน้าก็บ่ยาวปานใดเด้อครับเด้อ นี่คือเบอร์ที่3ของไชน่าฟาร์ม อู้คักนี่เนาะหนาคักเนาะบามันมาจัดๆเลย ต่อมาเบอร์ที่
เบอร์4ครับผม
4
อันนี้ก็เป็นวัวสาวท้องแรกครับ
สาวท้องแรกตัวนี้แดงเข้ม
แดงเข้มๆครับตัวนี้ท้อง4 เดือนครับช็อกโกแลตครับความสูงอยู่ที่140บวกลบ
สาวท้องแรก ตัวนี้เป็นงัวดูกหมูได้อพี่น้องขาบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่า ลำโตกล้ามเนื้อให้มาดีหนอกตั้งโจโก้ครับแดงเข้ม ได้สดเด้อพี่น้อง เอาท้องแรกพี่น้องได้ไปกับรุ่นเพศแล้วครับ รอกินน้องรุ่นเพศนมเนิ่มบ่มีติงเด้อครับสวยเด้อ ราคาเท่าไหร่ก็ครับเนี่ย
ตัวนี้27,500ครับ
27,500ครับสาวท้องแรกต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ครับ
และประกันทุกตำหนิ15 วันด้วยครับเด้อ
ครับผม
เงื่อนไขเดียวกันหมดเลยครับนี่ พี่น้องสิเมาก็เมาครับ
เห
4 ตัว
มามีราคาพิเศษให้ครับ
ถือว่าพอดีโอ้หนอกใหญ่นะตัวนี้เนาะ
ครับ
นี่ครับผมว่าตัวนี้ขาตรงครับนี่ขาตรงหนอกตั้งขาตรงหนาหนาตรงคอ หนาตรงหนอกครับนี่ ขาตรงหนอกดี เอานี่เบอร์ที่4เนาะ ต่อไปครับ
ต่อไปเบอร์5ครับผม
ต่อมานี่เบอร์ที่5
เบอร์5นี่เป็นวัวสาวท้องแรกคือกันครับ
อ้าวเบอร์5กับสาวท้องแรกโอ้ตัวนี้ผิวงาม
เดี๋ยวแป๊บนึงครับจัดงัวแป๊บนึง
ผิวสวยครับตัวนี้จะออกสีทองๆนี่ครับเด้ สีแสงเดียนี่ออกเหลี่ยมงามๆเลยครับนี่ เขาก็แต่งไว้คือกันเนาะ
ครับผม
สาวท้องแรกท้องจะเดือนก็พอได้ครับ
ตัวนี้ท้อง2 เดือนครับท้องกับ KF72 ครับผม
โอ้เจ้าสีประดู นี่ครับสาย KF นี่ยังขายดีเด้อครับเด้อ ยังทำสถิติลำเดินหา ลำนามูอยู่ซุม KF นี่ เห็นอยู่ไสนี่ก็โอ้ยพี่น้องมักคักครับมันเป็นลูก KF มันหนามันงาม สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้ความสูงอยู่140บวกลบครับผม
อ่ะหัวหล่นแต่งเนาะ
ครับ
ตัวนี้หนาใหญ่ปากใหญ่เด้ครับหนาใหญ่ปากใหญ่กินหญ้าเก่งได้ซุมนี่ นี่ก็ขาเล็บน้ำรางราคาครับ
ราคา24,500ครับ
โอ้ 24,500เอ้า
ต่อได้ครับส่งฟรีทั่วอีสานครับ
คันพี่น้องมึงอยู่คันมันถืกตา ถืกตาถืกใจเจ้าของก็โทรมาต่อเอาเด้อครับเด้อนี่ แล้วก็ส่งฟรีมักแต่หม่องส่งฟรีล่ะผมกับต่อรองได้นี่ล่ะ <laughs> ต่อรองได้นี่ถือว่าบ่แพงนะครับเนาะ นี่เบอร์ที่5เนาะ
ครับ
ต่อมาครับ เบอร์ที่ 6
เบอร์ 6เป็นงัวสาวครับผม
สาวอายุจักเดือนครับนี่
ตัวนี้อายุ14เดือนครับ ความสูงอยู่ที่135บวกลบครับผม
14 เดือนความสูง135บวกลบแต่ว่าตัวนี้เบิ่งจากตาจริง นะมันลูกพ่อไดครับ
ตัวนี้เขาว่าลูก KF 772 ครับ
ตัวหนึงอยู่ในท้องตัวหนึงเห็นแล้วเนาะ มีเอกสารหลักฐานในเพิ่นบ่ครับเนี่ย
เอกสารบ่ได้มานำครับผม
เอา เพิ่นว่าเจ้าของเก่าเนาะว่าลูกสาว KF72 ลูกเจ้าสีประดู เบิ่งจากเนื้อจากหนังจากแข้งจากขาครับเบิ่งสีเบิ่งสันเด้อครับเด้อ นี่นะ ท้ายครับ ซีแมนของเพิ่นจะนี่ท้ายหนาๆแบบนี้พ่นหางใหญ่ๆนี่เครื่องดำๆนี่ครับเนี่ย คอนี่ก็ถือว่าตรงดีเด้อครับเด้อเล็บนี่ก็ซัก น้ำรางเงาอาหลาดครับอู้หนาเลยครับตัวนี้ ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้23,000ครับ
23,000
ครับผม ต่อได้ครับ ต่อได้
อีกหนึ่งแม่พันธุ์ ที่เป็นตาน้ำเข่า เป็นตาน้ำเข่าเป็นตาน้ำเจ็บครับ อย่าสับปล่อยไปให้เวียดนามหมดเด้อครับนี่ไม่เอาเป็นเนื้อหมดเด้ เนื้อหนางามๆสิครับนี่ เอาละค่านี่ก็ต่อรองได้คือเก่าแหละครับต่อรองนี่แหละก็ส่งให้ฟรี นี่ครับสาวหน่อยแม่พันธุ์สวยๆเลยครับเนาะ เบอร์ที่6หน่อยเนาะ
ต่อไปเบอร์7ครับ
ต่อมาเบอร์ที่7
เบอร์7หนาๆเลยครับผม
เบอร์7นี่เป็นงัวท้องเข้าใจครับนี่
ตัวนี้เป็นงัวสาวครับ ลูก KF31
โอ
อายุ16เดือน
้
สูง143บวกลบครับ
ลูกสาวเคเอฟเฮี้ยงกัน2ตัว
หนาๆครับ
ท่านขึ้นไปนอนนี่เนาะ
ยังครับผม สาวฟันน้ำนมครับ
เขา ตุปุนี่กำลังออกเขาเนาะ
ออกเขา นี่เร็วนะ
ตัวนี้หนา ตัวนี้หนานี่พี่น้อง เนี่ยงัวสาวนี่ครับเนี่ย มันออกเขาจากน้อยเนาะ ใบแต้งไว้เนี่ยแต่ว่าพ่นเลิกบัดนี้น้ำล้างเบิ่งครับบัดนี้ น้ำล้างย้อนโอนต้น มาเบิ่งเปิ้นขาครับโอ้เปิ้นขาใหญ่ครับเนาะ คอถือว่างามด้วยครับเด้อเล็บนี่ก็ถือว่าสักอยู่เด้ ขาใหญ่ครับตัวนี้ขาใหญ่ มาเบิ่งท้ายครับบัดนี้ โค่นหางนี่แม่ <laughs> ใหญ่งาม ดากเปิดๆครับดากเปิดสวย ขาใหญ่เด้อครับตัวนี้ ราคาเท่าไหร่ครับ
23ครับผม
23,000ราคานี่คันถือใจพี่น้องก็โทรต่อเอาเด้อครับเด้อพอต่อได้ แล้วก็ต่อได้แล้วภาคอีสานเฮาส่งให้ฟรีเด็ดเปรียบหมู่เนาะหม่องส่งให้ฟรี สูงนี่ประมาณ104
143บวกลบครับ
วางนี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือเบอร์ที่7ครับ เบอร์7กับเบอร์6นี่ลูกสาว KF ถึง2โต ว่าเอาไปเป็นคูรถเอาไปแพ็ครถเนาะตัวนี้เนาะ
ถ้าครูมีราคาพิเศษให้ครับผม
เอาไปแพ็คคู่เลยเพราะว่ามันงามแล้วก็ ลูกสาว KF คือกัน
เอาถ้าใครอยากได้ครูนะครับ สองตัวนี้ 43,500 บ่ไกลผมส่งฟรีให้ครับ ราคาครู
ค่าครูเนาะ
ครับ
เอา จะคอยโทรมาครับบัดนี้ ครับเรียกผมว่าต่อมาครับ
เบอร์ 8ครับ
เบอร์ที่8นี่
สาวครับ
ตัวนี่ป่ะครับ
แม่นครับ
เป็นงัวสาว
ตัวนี้เป็นงัวสาวปีหนึ่งครับ
ลูก
สูงเกือบ140ลูกช็อกโกแลตครับ
มาแล้วเหรอพอ งามงามอย่างสีมันตรงมีพอไหม ลูกสาวช็อกโกแลตอายุ
12 เดือนครับ
ปีหนึ่งพอดี โอ้แดงเลยครับช็อกโกแลตนี่มันแดงงามมากเนาะ แม่นี่ออกแดงฉ่ำๆตาครับ นี่ ลำตัวยาว หนังหนา ขาดีน้ำลาง ก็เบิ่งไทยจักบาทกันพี่น้อง โอ้ไทยโค่นหางใหญ่ไทยเปิดดีครับไทยเปิดดี โค่นขานี่ใหญ่ล่าม ซุ้มนี่ให้กล้ามเนื้อมาดีครับนี่ เหมาะสำหรับที่เอาไปเป็นแม่พันธุ์ครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ 23,000ครับ
เปิดไปอยู่ที่ 23,000โอ้พี่น้องงามงาม ตัวนี้งัวเกรดเอพอดีครับเนี่ย จัดประเภทเกรดให้เนี่ยเกรดเอ เป็นตาเอาไว้ในของในฟาร์มอยู่ครับเนี่ยสีมันสวยมันงามเข้มจัด หนาดีซ้ำอาญาผลได้นี่ตัวนี้ ยางเฟียนมนำนำผลได้ครับเนี่ย บ่ต้องห่วงผมมักสีเนาะ เอาเบอร์ต่อมาครับเป็นชุดแม่ลูกครับ
เบอร์นี่แม่ลูกครับผมลูกตัวแม่ครับงัวลูกแรก แม่สูงประมาณ143บวกลบครับ ลูกตัวแม่
ลูกเพศเมีย เป็นลูกแรกเด้อครับเด้อ จักเดือนละครับลูกสาวคนนี้
ลูกประมาณ3 เดือนครับ
3 เดือนน่าจะเป็นลูกเหมือนบ้านเนาะ
บ่ลูกพอครับตัวนี้
บ่พอเด้อครับเด้อ เบิ่งแม่ครับบัดนี้ แม่โลนแตงครับสีแดงบ่ เข้มปานใดพอดีพอดีนมถือว่างามเต้านมสวยด้วยครับแม่นี่เต้านมสวยดีคอเล็บนี่ก็ใส่ได้ อ่ะชุดแม่ลูกลูกแรกลูกแดงดีดีครับ นี่ครับนี่ คุณดีซ้ำ มันถ่ายจักหน่อยเนาะครับเนาะนี่ พี่น้องเด้อ คอเล็บขาครับบัด ลูกสาวคุณดี ราคาครับ
คู่นี้23,500ครับ
ราคานี่ก็ คันมัก ว่ามันถือต่อได้อีกถือลงไปอีกส่งให้ฟรีสบายอีสานถือลงไปอีก
ส่งฟรีครับ ต่อได้พร้อม
ต่อได้ส่งฟรีนี่ผมมักครับ ห้องถ้าได้ก็ได้เนาะ ต่อลงถ้าได้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อวันนี้หมองเอากันอยู่เนาะ
<laughs> ครับผม
พ่อปันกับปันพ่อแบงกับแบงครับพี่น้อง นี่ครับนี่ เด็ดครับอ่ะต่อไปเบอร์ต่อไปสีผ้าไปเบิ่งชุดตั้งคอกตั้งฟาร์มนะครับเด้อ
ครับผมมาเบิ่งชุดวัวสาวครับ
ครับต่อมาครับ เบอร์ที่10เป็นงัวแยกลูกแยกแม่มาเด้อครับ เด้อ แม่น่าจะไปเที่ยวทางพุ่นละทางประเทศนอกเวียดนามพุ่นละ แสดงว่าแม่เพิ่นดีเติบครับคันได้ต่างไปต่างประเทศนี่แม่ดีเติบอ้วนเติบงามเติบ
แม่ใหญ่ครับแม่ใหญ่
อันนี้จักเดือนครับ
วัวประมาณ5 เดือนครับผม
สูงกับประมาณ10นี่แหละเนาะเมตร
สูงประมาณ115ครับ
110นี่แหละ ข้อดีขาดีหนาดีครับโอ้หนางามด้วยครับเด้อหนาใหญ่ด้วยนี่แม่ ตัวนี้หนาใหญ่ด้วยครับนี่ ข้อขาเล็บถือว่าใช้ได้เลยแหละครับราคาเท่าไหร่เนาะครับนี่
ราคา9,900ครับผม
เบาๆเปิดให้เบาเลยครับนี่ คุยหลังอ๋อคุยหลังออกสีดำๆเข้มๆสีแม่นี่งามเนาะ เอาราคานี่ก็ต่อได้ที่เก่าเนาะ
ต่อได้นิดนึงครับตัวเนี้ย
เพราะมัน มาสูงเติบแล้วพอมันงามด้วยครับเด้อ
<laughs> ครับผม
ซุ่มนี่เลี้ยงบ่เกิน3 เดือนนี่พันผู้นำเลี้ยงดีอัญญาได้นี่ เอา เลี้ยงถ้าทับเอาเด้อครับเด้อถ้าทับเอา ลูกก็เต่าเพิ่นเนาะ ครับบัดนี้จังค่อยจะเป็นชุดต่อไปนี่เป็นชุด ตั้งคอกตั้งฟาร์มเนาะ
ครับชุดตั้งฟาร์ม
มาเบิ่งครับเบอร์ต่อมาครับพี่น้อง ชุดตั้งคอกตั้งฟาร์มผู้ใดเฮ็ดคอกใหม่ฟาร์มใหม่ อยากได้งัวไปเป็นงัวต้นน้ำ นี่เลยครับแนะนำเบอร์นี้ เป็นเพศเมียทั้งหมด4 ตัว เบิ่งพาเบิ่งเลยนะครับเนาะนี่ มีแต่งามๆครับ ติดบามันทุกตัวด้วยครับเด้อ พุ่นอ่ะ โอ้สี มีตะหน้าหนาเลยครับ อายุเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
ปีหนึ่งครับงัวได้ปีทุกตัวครับผม
เฉลี่ย1 ปี
ความสูงอะ130บวกทุกตัวครับ
ความสูง130บวกทุกตัว
ครับ
เมืองไทยตัวที่หนึ่งครับนี่ เครื่องดำดี เล็บคอด้วยครับเด้อนี่ตัวที่สองโอ้ถ่ายแต่งามเลยพี่น้อง ถ่าย คอสวย น้ำรางก็สวย หนังหนาดี นี่พุ่มดีเนาะหนังหนาดีเนาะทีนี้เนาะ เออแดงเข้มเลยครับนี่ แดงเข้มอ้าวครับพี่น้อง สี่ตัวครับเปิดราคาหลายเลยครับ
เหมาสี่ตัวเนี่ยเอา60,000ครับผม
60,000เพียง
60,000เพียงๆครับส่งให้ฟรีครับถ้าบ่ไกลครับก็ส่งให้ฟรีได้ครับ
เอาครับ60,000นี่ส่งให้ฟรีได้พี่น้อง หรือคันไล่ตัวจะค่อยโทรมาเนาะ
ถ้าสิเอาหลายตัวก็โทรมาถามเอาครับ
โทรมาถามเอาเป็นเบอร์สุดท้ายเนาะ เบอร์ที่11แล้วครับเนี่ย ผมว่ามีแต่งามๆครับนี่ผู้ใดได้ไปในคุ้ม ปีหน้านี่ ได้กำไรทุกตัว60,000กับตัวละ15,000วะ
แม่นครับ
ปีหน้านี่เบียด20,000เลยเนาะ ก็ถือเผลอๆ20,000พร้อมเด้
มีแต่ตัวงาม
<laughs> นี่อาจจะถึง20,000ไปแล้วครับปีหน้าเนี่ย มันอาจจะทับหน้าฮอดปีหน้าผมว่านี่ หน้านี่ดิ เด็ดๆครับ ฝากไว้ครับ ของไม้ฟาร์มไม้ครับหนึ่งทางเลือกของเกษตรกรพี่น้องบ้านเฮาผู้มักปศุสัตว์ผู้มักเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ลองมาเข้ามาโทรสอบถามมึงเด้อครับเด้อ ทุกราคาก็บอกกันได้เลยละครับ ชัยนาฟาร์มช่องทางการติดต่อครับบอกไว้ต้นคลิป หรือเบอร์โทรศัพท์นี่ผมขึ้นให้อยู่นี่ครับที่มาบ้านมาซองกับมาตามที่ผมแจ้งไว้ต้นคลิปนะครับเนาะ มื้อนี้มีทั้งหมดอยู่11รายการ เริ่มจากเบอร์1ฮอดเบอร์สุดท้ายครับมักเบอร์ใด อยากฮู้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรมาได้เนาะ
ครับผม
คันโทรมาหาผู้ใดครับชื่อว่า
โทรมาหาครูชัยนาครับ
นี่เด้อครับเด้อครูชัยนาเนาะ
ครับผม
ครับท้ายๆคลิปเฮามีหยังฝากพี่ตัวน้องเฮาอีกบ่
<laughs> ก็ใครผู้ใดอยากได้งัวงามก็เข้ามาเลือกเอาครับมีหลายมีบ่ต่ำกว่า20ตัวตลอดครับเอาเข้ามาเรื่อยครับ มาซื้ออยู่ที่คอกเนี่ยได้ราคาพิเศษครับผม เท่าใดก็ขายให้ครับอยากให้งัวไปเลี้ยงถ้าไผเข้ามาหรอ
เออ ดีดีดีเนาะ
ครับ
มาต่อมาตีเอาเพียงดีหลายเนาะ
มาต่อเอามาเลือกเอาเลยครับ
เลยสิมีออเดอร์มากก็จัดหาให้เนาะ
หาให้ได้ครับผมสั่งให้ได้ครับ
เอาครับฝากไปอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับเด้อ สุดท้ายท้ายคลิปครับอนันต์ออนทัวร์คุชนาครับพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับคลิปนี้อนันต์ออนทัวร์คุชนาสวัสดีครับ